อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัม พุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลขวิทูอน uh ุตตโลปุลิสธรรมสาลิติสัตธาเทวมนุสานังพ ah ุทโธพระขวาวติสาวาสโคพระขวตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปจตังเวทิตภูวิญโยหิติสุปติปันโนพระขวตโตสาวกสังโฆอุช oh ุปติ ิติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิตปิิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทานจัตตาริปุริสายุคานิอัตถุริสบุคคละเอสัพภะคะวะโตสาวกสังโฆอหุเนโยปาหูเนโยถ้าขิเนโยอัญชลีกัณณิโยอนุตตรังบุญยะเขตัง โลกาสัติจินดามณีปิยังมันตังยาสังทาสังโกนังอุปัสันติจิเนหังมาตาปิตาวาอะโอหารังปะพันโตจะมหาราชาตวังมันโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเซทิกินจิเทโวเยสโกปะชางสัตสมิง กินเนวาทตาปิยังกันตังปริปุโตพักขวันเมศลาพังชนานเยมณีจินดาปิยังจะทังนางสัพเพชนาพหุชนาปิยะมะมะสกตาวาพุทธรัตนังโอทัสังอุตตมะรังเฮติเทวะมนุษานางพุทธเตเชนโสธินานาสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขาวูปเซวูปะสะมีตุเตสกตาวาธรรมรัตนังโอทัสังอุตตมังวรังปะริราหูปะสะมนังอัตธมันเตชะโสธินานัส,สุตนัส,สันตุปัทถวาสภีพ,พยาวูปเซมีตุเตสกตาวาสังคารตนังโอทะ โอสะทางอุตมังวารังฮาอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังขาเชเตณโซธินาณนสันตุปัทาวาสเพราวกาวูปะเสะสมาตุเตอิติปิโสภะควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสาระติสัตเทวมานุ สานางพุทโธพะวขาติสวาสาโคพักาวตาธรรมโมสันทิฐิโกอาาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปจัตตังเวทิตาบูวินยูหิติสุปฏิปันโนภัขาวโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนพะกขาวโตสาวกสังโคยายาปฏิปันโนพะกขาวโตสาวกสังโค สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอายอาติสภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอาหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอัญชลีกะระนิโยอันอุตตรังบุญญะเขตังโลกัสะติจินดามณีปิยังมันตังยะสังสาสังกาโกนัง อุปสันติสีนหฮังมาตาปิตาวะโอระหังภะเพาตันจะมหาราชาตาวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทวสุโปเทติกเกจิเทวูยัลโกปัชััสัมิงกิเนวาทาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภะวนตุเมสิต ทิลาพังชะนามนะเยมณีจินดาปิยังะทะนังสัพเพชะนาภะชะนาปิยังมะมะสกตะวาพุทธสกตะวาพุทธรัตนังโอสะทังอุตตามังวารังหิตังเทวะมนุสานังพุทธะเตชนะโซถินานัสสันตุปัตถวาสัเพทุกขา ภูปัสสเมตุเตสกัตตวะธรรมารัตนังโอสถังอุตตมะวรังปาริราหูปัสสะมะนังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปัตถวาสัพพิพยาภูปัศเสมิตุเตสกตวาสารานังรัตนังโอสถังอุตตมะวังวะอุตตมะอุตตมังวรังอาหูเนย ปาหูนเนยโยสังกาเตเชนะโสตินานัส,สันตุปัตถวาสเพโรคาวูปสัมเมตุเตอิติปิโสภควาอาระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตาโลปุลิสธรรมสธธารทิสทาเทวมนุษย์สานังพุโทธโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวาตาธรรมโมส,สันทิฏฐิโกอากาลิกโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวสิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวัสังโฆอุเชวฏิปันโนภะคะวะโตสาวัสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวัสังโฆยะทิทานจัตตาริภุริสายุคานิอัตถาภุริสัพุคะละเอสภะคะวะโตสาวัสังโฆอาหุเนโย ο, ปาหุเนโย ο, ทักขิเนโย ο. อัญชลีกะ,ะนิโย ο, อนุตตรังบุญญาขิทังโลกัสสาติ จินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะตันปะโพตันจามหาราชาตวังมัมโปสัตุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเทสิเสธิกิน อินจิเทโวเยลโกปะชังทัส,สมิงสีเนวาทักตาปิยังกันตังปาริปุโตพระวันตุมีสิทิลาพังชันนะเยมณีจินดาปิยังจะท่นังสัพเพชนาพระหูชนาปิยะปียังมะมะสกตาวาพุทธรัตานังโอทัสังอุตตมวรัง หิตังเทวนานุสสานังพุทธเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุขาวูปสัสเมตุเตสกตวาธัมมรัตนังโอทะทังอุตตมวรังปาริราหูปัสมัตนังธัมมเตเชนะโสธินานัสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปัส เมตุเตสกตาวาสังโฆรัตนังโอสะทังอุตตะมาวารังอาหูเนยโยปาหูเนยโยสังขเตเชนะโสธินานะสันตุปัทวาสะเพโรคาวูปมีตุเต